ครับก็ขอสวัสดีพี่น้องครับมื้อนี้ครับพาผมไปพี่น้องเบิ่งต้นไม้ นี่พี่น้องครับต้นนี้ต้น อ่าเพิ่นว่าต้นเงินต้นทองครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งครับ หากว่ามีอยู่นำ อ่าทุ่งนาพ่อแม่พี่น้องเด้อครับถือว่าเป็นเงินเป็นทองครับนี่ นี่ครับต้นนี้ครับ ต้นนี้นะครับผมถามเจ้าของบ้านเพิ่นนะครับมีราคา คือเพิ่นเอามาลงให้ครับเอามาลงให้แล้วก็ดูแลให้มันติดห้าหมื่นบาทพี่น้องห้าหมื่นบาทครับ นี่มาลักษณะคล้ายๆไม้ล้อมเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่าเพิ่น เอามาปลูกให้ครับ ต้นนี้ในราคาห้าหมื่นบาทครับที่ บ้านห้องฮีตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเพิ่นสั่งนำเข้าครับพี่น้องนี่ สั่งนำเข้ามาครับแต่ว่าจักมาจากจังหวัดใดเนาะ เพิ่นว่า ชื่อคือต้นเงินต้นทองครับเจ้าของเพิ่นว่านะครับแต่ว่า อ่าผู้ที่รู้จักนะครับ อ่าชื่อว่าจั่งใดก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เบิ่งลักษณะต้นครับเป็น อ่าคล้ายๆไม้ คล้ายๆไม้บ้านเฮาไม้คล้ายๆไม้ไทรครับพี่น้อง ลักษณะต้นครับ ใบนี่คล้ายๆ คล้ายๆใบ ใบอิหยังครับพี่น้องนี่ คล้ายๆใบหว้าบ่ครับนี่นะครับ แต่ว่า สิมีเอกลักษณ์ของเขาครับ นี่ครับเพิ่นเป็นห่วงที่แรกเป็นห่วงว่า มันสิปลูกติดบ่สำหรับดินบ้านเฮาครับพี่น้องแต่ว่าติดแล้วครับนี่ ติดแล้วครับถอดยอดแล้ว นะครับนี่ สุดยอดเลยพี่น้องครับต้นไม้ไหมราคาสูงขนาดเลยครับ ทาง ผู้ ปลูกครับเพิ่น เอามาติดตั้งให้ พอมันติดแล้วครับราคาก็ห้าหมื่นนะครับพี่น้องต้นนี้ เจ้าของเพิ่นว่าเป็นต้นเงินต้นทองครับประดับอยู่ที่บ้านท่องฮีนี่แหละพี่น้อง บ้านทงนี่แหละครับอยู่นอกทง บ้านหลังสวยๆงามเหมือนโรงแรมนี่แหละครับมื้อนี้มาขึ้นบ้านใหม่หลังนี้ครับ พาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งราคาห้าหมื่นครับต้นนี้ครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับพี่น้องพูดฝั่งทางพุ่นครับ ต้นนั้นสิน้อยกว่าต้นนี้ครับ สำหรับพี่น้องนะครับ <coughs> อ่าผู้สันทัดต้นไม้เนาะครับเบิ่งแล้วก็คันซื้ออีหลีเพิ่นซื้อจังใดก็ คอมเมนต์มาได้ครับเด้อพี่น้องเฮาครับพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งต้นไม้ประดับบ้านนะครับ ในราคาที่สูงเร็วเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปอีกต้นหนึ่งครับ <coughs> เพิ่นปลูกไว้ทิศเหนือทิศใต้ครับ ของตัวบ้าน เบิ่งต้นที่สองครับ นี่ครับพี่น้องครับต้นนี้ครับ ต้นที่สองครับนี่ พี่น้องเบิ่งครับ หากมีนำหัวไร่ปลายนานี่ถือว่าโชคดีเลยครับพี่น้องเฮา นี่ครับ บ่ได้ต้นใหญ่ครับแต่ว่า คุณค่าสูงครับ นี่ครับพี่น้อง ต้นนี้ราคาสามหมื่นครับเนี่ย ต้นนี้ราคาสามหมื่นเฉพาะต้นไม้สองต้นนี้เป็นแปดหมื่นแล้วครับจะเข้าแสนบาทแล้ว นะครับ นี่ครับพี่น้องครับประดับบ้าน สวยๆหลังนี้ครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งต้นไม้ครับกระดอกกระเดียพี่น้องเอ้ยครับ ต้นไม้มงคล ราคาสองต้น เกือบแสนครับ พี่น้องครับพาพี่น้องมาเบิ่ง ต้นไม้ ราคาสูงหาลังเทือมีตามหัวไร่ปลายนาพี่น้องครับเบิ่งไว้เด้อนะครับเดี๋ยวไปดูใบใกล้ๆครับ พี่น้องใบเป็นลักษณะนี้ครับลำต้นก็เป็นลักษณะจังซี่ล่ะ นี่ครับ มื้อเช้านี่ไทบ้านครับพี่น้องเพิ่นมาขึ้นบ้านเพิ่นก็ว่าคล้ายๆต้นโก คล้ายต้นบักโกตามบ้านเฮาบ่แม่นครับ พี่น้องครับเบิ่งไว้ครับถามว่ามีอยู่นำไร่นำนา พี่น้องถือว่าโชคดีเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณครับเจ้าของบ้านที่ให้มาถ่ายทำ YouTube ต้นไม้ และก็ให้เกียรติ มาขึ้นบ้านครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ